ขอให้เธอเบิกบานกับการรับใช้เพื่อนมนุษย์ ขอให้เธอเบิกบานในธรรม และขอให้เธอเบิกบานกับการรับใช้เพื่อน้อมนำให้
นะโมพุทธายะ นะโมธัมมายะ นะโมสังฆายะ ขอน้อมคารวะองค์พุทธอรหันต์อันประเสริฐ พร้อมด้วยพระสัทธรรมอันล้ำเลิศและพระอริยสงฆ์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐแล้วด้วยเสียงกล่าว ขอกราบคารวะพระเถรานุเถระ ขอเธอ เริญสุขสวัสดีแด่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ช่วงโอกาสต่อจากนี้ไป ขอเชิญท่านทั้งหลายได้มาร่วมการเจริญกุศล โดยการฟังธรรมะ วันนี้อากาศ เย็นมากเลย ลมก็แรงด้วย ก็เลย ได้เข้ามา พูดธรรมะในกุฏิน้อย หน้าหนาวก็ อย่างไรก็อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกาย ทำร่างกายให้อบอุ่น โดยการดื่มน้ำร้อน เวลาจะนอนก็จะมีถุงเท้า ใส่ถุงเท้าได้ก็ดี ใส่เสื้อกันหนาว เมื่อเช้า ก็ได้ยินข่าว คนเฒ่าอยู่ทางกบินทร์บุรี ไปนอนที่เถียงนาน้อย ก็เลย ตกกลางคืนมาอากาศคงจะเย็น ก็เลยไม่ได้ เลือดคงไหลเวียนไม่ทันมันหนาวมาก คนแก่เนาะ อยู่ในบ้านในหมู่บ้านเขาก็ เปิดเพลงเสียงดังรบกวน ผู้เฒ่าผู้แก่ก็อยากจะอยู่เงียบๆ แต่ว่าลูกหลานก็อยากจะฟังเพลงมันคนละอารมณ์กัน แกก็เลยออกไปนอนเถียงนา แต่ว่าพอตกดึกกลางคืนมาคงจะหนาวเย็น ก็เลยเสียชีวิตนอน หลับ หนาวตายนะ มันหนาวมากเกินไปก็ สภาพร่างกายก็รับไม่ไหว ก็ต้องช่วยกันดูแลสุขภาพ ตื่นขึ้นก็ให้ดื่มน้ำอุ่น ดื่มน้ำอุ่นทำร่างกายให้อบอุ่น ออกกำลังกายบ้างให้เลือดลมมันสูบฉีด เราก็ช่วยกันรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ บางทีอาหารที่มีประโยชน์ อาจจะ ไม่ถูกปากไม่อร่อย ถ้าท่านใดที่จะ ดูแลสุขภาพก็จะต้องคำนึงถึงอาหาร คำนึงถึงการออกกำลังกาย อย่างคนที่จะลดน้ำหนักอย่างนี้ <laughs> ยิ่งโควิด ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ออก ทำกิจธุระอะไร บางทีอยู่กับบ้านก็มีแต่กินก็กิน อยู่กับวัดก็เหมือนกันเนาะ <laughs> โยมเขาทักว่าอาจารย์หน้ากลมบ้องแล้วว่างั้น โอ้ยจะบอกว่าเราอ้วนกว่าเดิมก็ บอกมาเถอะ <laughs> ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยน้ำหนักมากขนาดนี้เลย รู้สึกจะอ้วน พรุ่งนี้โยมก็อาจจะมาจังหัน โอ้ คือจะอ้วนนะเนาะวันนี้เนาะวันนี้ ถ้าเราช่วยกันดูแลควบคุมอาหาร ดูแลสุขภาพให้แข็งแรง ก็ถ้าใครจะลดความอ้วนก็ ให้ลดคาร์โบไฮเดรต <laughs> ทานข้าวน้อยๆว่า อันไหนที่เป็นหวานๆหน่อยก็ให้ลด แต่กิเลสมันก็ไม่ยอมแล้วเนาะ มันก็อยากที่จะ อันนี้ก็ชิมมันก็คำอันนี้ก็คำ คำไปคำมาก็เลย อิ่มท้องไปแล่เลย ยิ่งเวลาช่วงก่อนจะนอน ถ้าเป็นไปได้ก็ ไม่ควรที่จะ รับประทานอาหารหวาน หรือว่าข้าวพวกคาร์โบไฮเดรตพวกแป้ง มากจนเกินไปหรือว่าขนมปังอย่างนี้ เพราะว่าทานอาหารช่วงเวลาค่ำมันไม่ได้ใช้พลังงานอะไร มันก็จะแปรสภาพจากแป้งก็กลายเป็น น้ำตาลไปเก็บเอาไว้ ถึงจะออกกำลังกายอย่างไรอย่างไร น้ำหนักมันก็ไม่ลด ก็มันเพิ่มเข้ามา มันเก็บสะสม เช่นเดียวเราท่านทั้งหลาย อันนั้นก็น้ำหนักทางร่างกายเนาะ แต่ถ้าย้อนมาดูน้ำหนักทางด้านจิตใจบ้าง ช่วงทุกวันนี้ การรับสื่อข้อมูลข่าวสาร ก็จะต้องแยกแยะ บางทีบางครั้งเราติดตามข้อมูลข่าวสารที่มันเป็นข้อมูลขยะ ฟังแล้วก็รู้สึกว่าจิตใจมันไม่ปกติ อันนี้ก็เหมือนกับว่าการรับข้อมูลเสพสื่อ คลุกคลีอยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง ผูกพัน แม้แต่เลิกดูเลิกติดตามแล้ว มันก็ยังเอามาคิดในหัวอีก นี่ อันนี้ก็เรียกว่าอารมณ์มันแปรสภาพตกผลึกภายในจิตใจ มันก็คล้ายๆกับที่คาร์โบไฮเดรตมันแปรสภาพมาเป็นน้ำตาลนั่นแหละ เป็นความหวาน ก็เลยทำให้เป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เช่นเดียวเราท่านทั้งหลายที่ซ่องเสพอารมณ์ต่างๆที่ผ่านเข้ามา ได้ยินได้ฟังได้รับรู้รับทราบ แล้วก็เก็บเข้ามาในจิตในใจ ครุ่นคิดพิจารณา มันคิดพิจารณาด้วยปัญญาก็จะดี แต่ว่ามันจะเอนเอียงไปในทางเรื่องของกิเลส เอนเอียงไปในเรื่องของความอยาก มันก็จะก่อให้เกิดทุกข์เกิดโทษตามมาในภายหลัง บางทีบางครั้งก็เกิดความระแวง ระแวงกลัวจนมีชีวิตอยู่อย่างหวาดระแวง เลยไม่กล้าที่จะไว้ใจใคร แต่เราก็ไม่ใช่ว่าไม่ไว้ใจใครทั้งหมดเลยก็ไม่ใช่นะ คนเรามันก็ต้องดูทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับตัวเรา ก็แสดงว่ามันมีเหตุ บางทีบางครั้งก็อย่าระแวงมองคนในแง่ร้ายจนเกินไป เมื่อมองคนในแง่ร้ายมากจนเกินไป จิตใจก็รู้สึกว่าคับแคบ ต้องรู้เปิดใจกว้างๆ มองกว้างๆ คิดในเชิงบวกไว้บ้าง แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ระวังนะ ชีวิตของแต่ละคนที่เกิดมา มันก็มีประวัติ ประวัติที่ดีบ้าง ไม่ดีบ้าง เมื่อสิ่งที่ผิดพลาด เรื่องนั้นเรื่องนี้ ชีวิตยังตั้งหลักตั้งฐาน ยังดำรงคงมั่น ยังไม่ประกอบอาชีพที่เป็นหลักแหล่ง หรือรายได้ยังไม่มั่นคง อายุมากขึ้นมากขึ้น มันก็ต้องฉุกคิดนะ เพราะว่าความเจ็บป่วยไข้ไม่สบายของผู้เป็นพ่อเป็นแม่พี่น้อง บางทีบางครั้งก็จะต้องอาศัยการ บำรุงดูแลจากลูกเต้าเหล่าหลานด้วย พ่อแม่ก็คงจะหวังพึ่งลูกนั่นแหละ แต่ในใจลึกๆท่านก็ไม่อยากจะรบกวน แต่เป็นหน้าที่ของเรา ที่เราจะต้องทำหน้าที่ดูแลรักษา เพราะฉะนั้นเมื่อยามวัยหนุ่ม ยังหนุ่มยังแน่นยังสาวอยู่ ก็อย่าเพลิดเพลินในการกินเล่นเที่ยวจนมากเกินไป ก็ให้ตระเตรียมวางแผนในอนาคตบ้าง ตระเตรียมเอาไว้ เงินทองได้มาก็เก็บหอมรอมริบเอาไว้ เตรียมยามฉุกเฉิน ถ้ามันมีฉุกเฉิน เจ็บป่วยได้ไข้ไม่สบาย มันก็ต้อง เสียค่ารักษาพยาบาล ถ้ามันไม่มีเลยก็ไปยืม ถ้าไปยืมกู้หนี้นอกระบบ มันก็จะทำให้เครียดทั้งสองด้าน ทั้งจะดูแลผู้ป่วยด้วย หรือว่าลูกเต้า ลูกอาจจะเจ็บป่วย ไม่สบาย เพราะสังขารร่างกายของแต่ละคนนี่มันไม่บอกไม่ได้ว่าจะป่วยเวลาไหน หรือจะประสบอุบัติเหตุเวลาไหน อันนี้ก็จะต้องวางแผนตระเตรียมให้ดี ทำหน้าที่ของเรา ให้ดี แต่อย่างน้อย การอบรมจิตใจ ฝึกฝน นั่งสมาธิไหว้พระสวดมนต์บ้าง เพื่อสร้างพลังใจพลังภายในที่จะขับเคลื่อนชีวิตไปในทางที่ มัน มีประโยชน์มีคุณมีค่า การงานที่ทุ่มเทแรงกายที่ทำลงไปก็จะเต็มเม็ดเต็มหน่วย ทำอะไรที่ว่ามันเกิดคุณเกิดค่าเกิดประโยชน์ ก็ทุ่มเทเต็มที่เต็มกำลังเลย นะทำให้ดีที่สุด ผลมันจะออกมาอย่างไรก็อันนั้นก็เป็นเรื่องของผล แต่ขอให้เราทำหน้าที่นะตรงต่อเวลาซื่อสัตย์ ประหยัดอดทนนะคนโบราณเขาบอกไว้อย่างนั้น นะ การที่ จะปลูกฝังให้ลูกเต้าเหล่าหลาน เด็กในยุคทุกวันนี้ ควรที่จะเน้นหนักให้เขามีความรับผิดชอบตัวของเขาเอง อย่างน้อยก็สามารถที่จะ รักษาเอาตัวรอดได้การที่อบรมฝึกฝนลูกหลานของเรานี่ เป็นสิ่งจำเป็นมาก ถ้าเราปล่อยโดยที่เขาไม่ ให้ทำการงานการบ้านช่วยเหลือพ่อแม่ ล้างถ้วยล้างชามอาบน้ำอะไรซักผงซักผ้า ต้องฝึกให้เขาทำเอง นะพอไม่ใช่ว่าอะไรก็จะทำให้เขาหมดตามใจทุกอย่าง อะไรเขาอยากได้อะไรก็ประเคนให้ประเคนให้ขนเอามาให้ ผลสุดท้าย จะทำให้ลูกของเรานั้นเสียผู้เสียคนนะ ความรักมันเป็นสิ่งที่บังตาทำให้ มองแยกแยะ ไม่ถูก บางทีตามใจจนเกินไปอาจจะทำให้ เสียลูกไปเลยก็ได้ เพราะว่า อันไหนที่มันได้มาง่ายๆคนเรามักจะไม่ค่อยรู้คุณค่าเลย ถ้าเราใส่ใจดูแลเขา ด้วยคุณธรรมเราต้องฝึกฝนให้เขาอย่างเช่น มีครอบครัวหนึ่งนี่ มีลูกสองคน ก็ฝึกให้ลูกตื่นแต่เช้า ตื่นแต่เช้าให้ทำอย่างไรตื่นมาหุงข้าวเพื่อที่จะไปใส่บาตร การที่เขามีจิตใจที่รู้จักให้รู้จักใส่บาตรนี่เป็นการหล่อหลอมจิตใจให้เขาเป็นคนที่มีน้ำใจมีเมตตาไม่เห็นแก่ได้ แล้วก็ฝึกให้ลูกตื่นแต่เช้า รับผิดชอบหน้าที่ที่มอบหมายเอาไว้อันนี้เป็นการฝึกระเบียบวินัยให้กับลูก แม้แต่ตัวของเราเองเหมือนกันบางทีมันคิดไม่ออกว่าจะสอนลูกอย่างไร แม้พอจะบอกจะสอนมันก็เถียงคำไม่ตกฟากตื่นเช้ามาก็รบกันเลยแหละ ตื่นตื่น สมัยแต่ก่อนอาตมาเป็นเด็ก หนาวๆอย่างนี้เราโอ้ยใครจะไปอยากตื่นเนาะ <laughs> ตื่นไม่ตื่นก็ไม่ได้ถึงเวลา ตี 5:30 นี่จะต้องตื่นแล้ว เพราะปกติตี 5นี่ยายก็ลุกมาหุงข้าว พอตี 5:30นี่ คือต้องตื่นก่อนตะวันขึ้น จะหนาวขนาดไหนก็จะต้องลุก นะถ้าไม่ลุกก็เรียกแล้วไม่ลุกก็ จะมี ไม้ตามมา <laughs> พอไม้มาเราก็เปิดมุ้งวิ่งคนละทางเลยเนี่ย นอนกับน้องชาย เราก็ไปนั่ง อยู่ตรงตุ่มน้ำ ไปหลับต่ออีก <laughs> มันง่วงมันยังนอนไม่อิ่ม ก็ถือแปรงสีฟันกับยา ก็ไปนั่งหลับอยู่ตุ่มน้ำอีก <laughs> เผลอๆมาก็ถ้าหลับ ระวังตัวไม่ทันก็โดนอีกเพี้ย แต่ก่อนเราก็รู้สึกไม่ชอบเอ๊ะทำไมเราจะต้องมาถูก ปลุกให้ลุกแต่เช้า ตื่นขึ้นมาล้างหน้าแปรงฟันก่อน เสร็จแล้วก็ต้องไปเอา ถังน้ำปี๊บน้ำ ตักน้ำรดผัก รดพวกผักพวกพลู ที่มีต้นไม้อะไรที่ต้องให้รดนี่คือเป็นหน้าที่ที่จะต้องทำทุกวัน มาพอมารู้มาทบทวนทีหลังโอ้ เขาสอนให้เรา ให้มีความรับผิดชอบ ให้ตื่นแต่เช้า ให้มีความรับผิดชอบทำงานเสร็จแล้วก็ จะไปทำอะไรก็ไปแต่ก็จะต้อง รับมอบหมายงานที่ทำเอาไว้ให้เสร็จซะก่อน ตอนเย็นก็มีงาน อีกเหมือนกัน แต่ก่อนก็ตักน้ำหาบน้ำใส่ตุ่ม สมัยก่อนนั้น หาบน้ำจนตัวเตี้ยหมดเลย <laughs> ลำบากแต่ความลำบากมันฝึกให้เราแข็งแกร่งให้มีความรับผิดชอบให้ความอดทน ถ้าคนมีความอดทนมีความรับผิดชอบ หน้าที่ของตนเองนะ จะไปอยู่ที่ไหนที่ไหนนี่ ก็สามารถที่จะอยู่ได้ อดทนได้ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ฝึกให้เขามีความอดทน ไม่ฝึกให้เขาหัดทำงาน ช่วยเหลือตัวเอง ลองคิดดูสิว่า ถ้าพ่อแม่ สมมุติเนาะเกิดอุบัติเหตุตาย เหลือแต่ลูกเขาจะอยู่ยังไงเนี่ย เราต้องเตรียมสิ่งเหล่านี้ฝึกเขาให้เอาตัวรอดให้ได้ อย่าให้ งอมืองอเท้าหรือไม่สู้ชีวิต คนที่สู้ชีวิตขยันขันแข็งนี่ได้ดีกันทุกคน ถ้าไม่ไหลลงไปในอบายมุขนะ เพราะนั้นก็จะต้องให้ระเบียบวินัยแล้วก็ให้ข้อคิด พูดให้ธรรมะ เวลาพูดจะพูดจะสอนเนี่ย ต้องพูดช่วงที่อารมณ์ดีๆ อารมณ์ดีช่วงไหน ช่วงกินข้าวด้วยกันนั่นแหละในครอบครัว นั่งกินข้าวพร้อมกันก็สอน อาตมาก็ถูกสอนใน วงพาข้าวเหมือนกันนะ ถ้าไม่สอนเวลานั้น ก็ไม่มีโอกาสที่จะสอน เพราะว่าเป็นเวลาที่เหมาะเพราะว่าอะไร กินข้าวกินไปด้วย ถูกสอนไปด้วย จะลุกหนีก็ไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่อิ่ม มันดีอย่างนี้ นะคุณตาเขาสอนเขาบอก จะทำอะไรก็ให้คิดหน้าคิดหลัง ทำไปแล้วแล้วมันเดือดร้อนตามมามัน เกิดปัญหาตามมาก็อย่าไปทำให้คิดหน้าคิดหลังคิดหน้าคิดหลังคิดก่อนค่อยทำนั่นว่าอย่างนี้ มันพอมาเรามาศึกษาธรรมะ ทำให้เราได้คิดนะ คิดข้างหน้าว่าต่อไปเมื่อเราทำสิ่งนี้ข้างหน้าเราจะเจออะไร แล้วมาภายหลัง ข้างหลังนี่ก็ต้องคิดด้วยว่าผลลัพธ์ที่เราจะได้รับ มันทิ้งไว้ให้เป็นภาระของผู้อยู่ข้างหลังหรือเปล่า อันนี้ก็จะค่อยๆเรียนรู้ศึกษา ในประสบการณ์ของตัวเองนั่นแหละ เราก็พยายามที่จะ คิดเทียบเคียง ด้วยเหตุและผล สอนให้ดูว่าดูคนบ้านนั้น ลูกบ้านนั้นก็ทำอย่างนี้ เขาเป็นยังไงเขาได้รับผลยังไง ก็สอนให้คิดให้วิเคราะห์ แล้วตกเย็นมา คุณตาเขาก็จะมาท่องสวดมนต์ ทบทวนบทสวดมนต์ต่างๆเราก็ไปนอนฟัง สมัยก่อนที่บ้านไม่ได้มีไฟฟ้าอะไรนี่ ทีวีก็ไม่มี ทานข้าวเสร็จแล้วก็ไม่ได้ทำอะไร ถ้าไม่ทำการบ้าน ถ้าไม่มีการบ้านก็มานอน นอนฟังคุณตาเขาสวดมนต์ เราก็นอนหลับกับเสียงสวดมนต์ของคุณตาตลอด แล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คุณตาได้สอนด้วยการกระทำให้ดู ก็คือก่อนนอนคุณตานี่จะสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนทุกคืน ท่านก็สวดมุบมิบ ไอ้เราก็นอนกับตาเนาะ บางคืนก็นอนกับตา เราก็เห็นพฤติกรรมอย่างนี้ตลอด จนมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้นำมาใช้ในชีวิตของเราเอง ก็คือเวลาก่อนจะนอนเนี่ยจะต้องสวดมนต์ นึกถึงคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เสียก่อน นี่ มันก็ได้รับอิทธิพลจากการที่คุณตาเขาทำให้ดูอยู่ให้เห็น ก็ได้ข้อคิดมุมมองอะไรหลายๆ อย่าง ได้ซึมซับวิถีชีวิตนะ ของผู้ที่มีศีลมีธรรม เพราะว่าคุณตาของอาตมานี่เป็นมัคคทายกวัด ก็เลยโชคดีหน่อย แล้วถูกหล่อหลอมจากผู้ใหญ่ เพราะนั้นเราก็สามารถที่จะหล่อหลอมทำให้เป็นตัวอย่างให้กับลูกกับหลานได้ โดยที่เอาตัวของเรานี่แหละเป็นตัวอย่าง ทำให้ดู อยู่ให้เห็น เย็นให้สัมผัส อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากเลยทีเดียว ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลด้วย แต่ว่าก็ยัง คุณตาก็ไม่ได้เห็นตอนที่เราได้เข้ามาบวชในพระศาสนา ได้มาบวชพระ เวลาไปจัดงานปฏิบัติธรรมที่ไหนที่ไหนนี่ โอ้ย คิดถึงตา ตาเสียไปก่อน เป็นโรคมะเร็ง ตั้งแต่ตอนอายุ 14 ขวบ ก็อยากจะให้สิ่งดีๆ กับท่านบ้าง แต่ท่านก็ล่วงลับจากไปแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็ทำคุณงามความดีนะ สั่งสมบุญกุศล แผ่บุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ท่านนะ เพื่อเป็นเครื่องระลึกถึง ถือว่าเป็นต้นแบบเลยก็ว่าได้ เป็นอย่างนั้น ดังนั้นเราท่านทั้งหลายก็ลองมุมมอง ลองดูว่าชีวิตของเราที่เหลืออยู่ เราก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ต่อไปอีกได้นานแค่ไหน แต่วันนี้เราจะฝึกจิตฝึกใจของเราให้ดีกว่าเดิม พยายามเข้านะ ถึงจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไร ก็ให้อดทนและสู้ต่อไป เมื่อชีวิตที่ดีในจนกว่าจะหมดลมหายใจนั่นแหละ พยายามเอาอดทนเอานะ ได้ศึกษาธรรมะบ้าง ได้ยินได้ฟังจากในช่อง YouTube บ้าง อะไรที่มีสาระมีประโยชน์ ให้ใฝ่ ให้ฟัง ให้ขวนขวายเอา อันการฟังธรรมก็เป็นบุญเป็นกุศลนะ เพราะว่า เราจะได้ความรู้ และจะอยู่อย่างมีความสุข เพราะเรามีความรู้ทางธรรม ก็ได้นำเอามาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ อย่างน้อยเราก็มีเครื่องข้อคิด ที่จะ คิดในเชิงบวก เวลาเรามีความทุกข์มีอะไรนี่ เรานึกถึงหัวข้อธรรมะ หรือว่า ครูบาอาจารย์นั้นท่านพูดอย่างนี้อย่างนี้ หัวข้อคิดสะกิดใจ มันก็ทำให้ มีความปลดเปลื้องจากความทุกข์เหล่านั้นได้ ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความพยายามอดทนภาคเพียรนะ ใช้ชีวิตอย่าประมาทในชีวิต อันไหนเป็นบุญเป็นกุศลที่เราสามารถทำได้ เราก็ให้ช่วยกันให้ทำ เพราะว่าสิ่งที่ทำ มันก็จะย้อนมาตอบสนองในวันข้างหน้า ท้ายที่สุดแห่งการให้ธรรมะเป็นทานในวันนี้ ก็ขออนุโมทนาในบุญในกุศลที่ท่านทั้งหลายได้รับฟังธรรมะ ขอบุญกุศลทั้งหมดทั้งมวล จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญาอย่างตั้งมั่น ได้กระทำเจริญกุศลที่เป็นเหตุให้มีความสุขกาย สุขใจ ผ่องใสปลอดภัยใจเย็นเห็นธรรม มั่งคั่งร่ำรวย โดยทั่วหน้ากันทุกรูปทุกนามเทอญ